สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอม Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ อันนี้กันนะครับ จริงๆต้องบอกว่าปกติแล้วเราก็ไม่ได้รีวิวน้ำหอมกันบ่อยนะครับ แต่ว่าขวดนี้เนี่ยคือหนึ่งในขวดที่ทำให้ผมตื่นเต้นที่สุดในรอบปี หรือว่าเอาจริงๆตั้งแต่ใช้น้ำหอมมาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่มันฮิตมานานแล้วล่ะ แต่ว่าผมอะเพิ่งมีโอกาสได้ไปลองดมดู แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่แบบผมเหมือนจะตามหาอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันใช่ไปทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปพิเศษเพื่อรีวิวให้ฟังในเชิงผู้ใช้งานแล้วก็ความชอบส่วนตัวนะ เพราะว่าแน่นอนนะครับผมคงไม่ได้เป็นเซียนน้ำหอมหรือว่าไม่สามารถลง detail ขนาดที่แบบเล่าถึงที่มาที่ไปลักษณะ top note ต่างๆนานาหรือว่าในเชิงเทคนิคเหมือนกับพี่ๆที่เชี่ยวชาญเรื่องน้ำหอมได้นะครับ วันนี้จะมาแนวเล่าแล้วก็เมาส์ให้ฟังกันซะมากกว่าว่าทำไมไปทำอะไรยังไงท่าไหนเนี่ยถึงได้ขวดเนี่ยมาใช้งานนะครับ โดยที่ก่อนจะไปดูตัวขวดน้ำหอมนะครับก็กล่องประมาณนี้ ซึ่งจริงๆตอนที่เราจะซื้อเนี่ยมันจะมีหลายไซส์มากๆนะครับ แต่ผมก็เอาไซส์เล็กสุดมาก่อนเพราะว่าปกติเป็นคนที่ใช้น้ำหอมไม่ได้บ่อยมากอ่ะคือเวลาซื้อมาขวดหนึ่งอ่ะสมมติว่า ห้าสิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยไซส์แบบกลางๆอ่ะบางทีใช้ สาม ปี ห้า ปีจนน้ำหอมหมดอายุไปแล้วนะครับผมยังใช้ไม่หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดบ่อยขนาดนั้น แล้วก็เป็นคนขี้ลืมด้วย คือลืมฉีดประจำเลย รู้สึกว่าการฉีดน้ำหอมอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะครับคือมันต้องแบบมีไปงานหรือว่ามีโอกาสบางอย่างเท่านั้นถึงจะฉีด ดังนั้นก็เลยแบบอ่ะเอากล่องเล็กๆมาใช้งานก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบปั๊บเนี่ยเดี๋ยวกะว่าอัปเกรดเป็นไซส์ใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับกล่องก็ประมาณนี้นะคือมาเล็กๆรู้สึกแบบค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะคือแบบมันฟิตพอดีขวดเลยอะซึ่งจริงๆเขาดีไซน์ให้ไซส์เนี่ยมาเป็นแบบคล้ายๆกับพวก travel size นะครับพกพาง่ายพกพาสะดวกเลยประมาณนั้นนะครับกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมากนะด้านในก็จะเป็นถาดสไลด์มาแบบนี้นะครับก็จริงๆก็ดูแข็งแรงดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้เก็บรักษากล่องอะไรอยู่แล้วนะครับอ่ะมาคุยกันเรื่องน้ำหอมกันเลยดีกว่านะครับก็แบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เรียกว่าเป็น niche brand นะครับคำว่า niche brand เนี่ยคือแบรนด์น้ำหอมที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ผลิตอย่างอื่นเลย นอกจากสิ่งที่แบบมันเป็นเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับซึ่งแบรนด์น้ำหอมบางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีหลาย line up ที่แบบเป็นพวกเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นด้วย หรือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นมาทำน้ำหอม อย่างตระกูล Chanel Dior ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้ niche ขนาดนั้นฮะเพราะว่าน้ำหอมอ่ะก็คือเป็นหนึ่งใน line up ของสินค้าเขา แต่ว่าแบรนด์พวก niche เนี่ยคือเกิดมาเพื่อปรุงน้ำหอมโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นด้วยความเป็น niche brand เนี่ยเขาก็มีการโฟกัสเรื่องการทำกลิ่นใหม่ๆ หรือว่าพยายามจะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาแบบชัดเจนมากกว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตอย่างอื่นเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดน้ำหอมเขาเนี่ยไม่ unique อ่ะเขาก็จะไม่สามารถสร้างชื่อเสียงหรือว่าทำให้ตัวน้ำหอมมันโด่งดังได้นะครับ ดังนั้นพวกแบรนด์ตระกูล niche เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มันจะน่าสนใจมาก แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ได้ลองปั๊บเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปแบรนด์ mass หรือว่าแบรนด์ที่มันเป็น counter brand ดังๆ อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกแบบนั้นแล้วนะ เริ่มอินประมาณนึงแล้วอะซึ่งคลิปนี้แหละจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โดยแบรนด์เนี้ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันก็จะชื่อแบบอ่านยากๆนิดนึงนะ คือ Maison เนี่ยมันก็เป็นความหมายประมาณว่าเหมือนเป็น House of อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลามีแบรนด์แฟชั่นต่างๆนานา จะตั้งชื่อว่าเป็น House of คนนั้น House of คนนี้ หรือว่าเป็นแบรนด์ของคนนั้นคนนี้ก็จะใช้ชื่อ Maison กันซะเยอะเลย แล้วก็ชื่อ Francis Kurkdjian เนี่ยคือเป็นชื่อของนักปรุงน้ำหอมนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นเจ้าของร่วมของแบรนด์แหละ ไม่ได้เป็น ซี อี โอ ซี อี โอ เนี่ยจะเป็นอีกคนนึงนะครับเขาเป็น สองคนทำงานด้วยกัน แต่ว่าคุณฟรองซิสเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยคิดค้นกลิ่นต่างๆนานาของแบรนด์นี้โดยตรง แล้วก็เอาชื่อเขาอะมาใช้บนขวดน้ำหอมด้วยนะครับ ส่วนชื่อกลิ่นเนี่ยก็มีที่มาที่ไปนะครับ กลิ่นเนี่ยชื่อว่า Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ คือ Baccarat เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่จริงๆต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันเหมือนการ collab กันด้วยนะ เพราะว่า Baccarat เนี่ยคือแบรนด์ที่ผลิตพวกเครื่องแก้วคริสตัลอัญมณีต่างๆนานาที่มันดูเป็นสินค้าแนวแนว tableware แนวแนวแบบ luxury ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์เนี่ยมันเหมือนเป็นสีหนึ่งของเขาอะที่เป็นสีแดงๆ แล้วก็มีการนำเอาแก้วไปผสมกับผงนั่นผงนี่แล้วก็หลอมในอุณหภูมิ ห้าร้อยสี่สิบ องศา มันก็เลยมาเป็นชื่อของตัวน้ำหอมขวดนี้นั่นเองก็คือ Rouge เนี่ยก็คือสีแดงนะครับ Baccarat ก็ชื่อแบรนด์เขาก็เลยออกมาเป็นขวดนี้ ซึ่งสาเหตุที่ผมชอบขวดนี้นะคือต้องบอกอย่างนี้ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้อินน้ำหอมพวกนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าน้ำหอมอ่ะคือซื้อแพงก็เสียดายตังค์ว่าง่ายอันนี้พูดกันตามตรงนะครับก็ใช้แบบไม่เกินขวดละ สองสาม พัน นอกจากวาระพิเศษจริงๆเช่นแฟนซื้อให้อาจจะซื้อแบบพวก Tom Ford ราคาแบบหลักหลายๆพันหรือว่าหลักแบบเกือบเกือบหมื่นอย่างเงี้ยก็เป็นวาระโอกาสพิเศษจริงๆแต่ปกติผมจะไม่ซื้อเองที่แบบมันเกิน สามสี่ พันเลยจนกระทั่งเนี่ยผมก็ได้ไปลองดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเวลามันขึ้น YouTube มาเนี่ยผมก็กดดูบ้างเป็นช่วงๆซึ่งผมก็ไปเจอคลิปที่เขาพูดถึงตัวนี้กันน่ะโดยที่ใน YouTube เนี่ยจะมีคลิปที่พูดถึงกลิ่นนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆคือเยอะขนาดที่ว่าเพื่อนๆสามารถหาคลิปรีวิวน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยได้แบบ ยี่สิบสามสิบ คลิปเลยนะครับซึ่งข้อมูลอย่างแน่นเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะได้ศัพท์เทคนิคได้ข้อมูลได้ความรู้สึกของผู้ใช้เนี่ยมาหลากหลายประเภทมากๆซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนชมอันนี้กันเยอะจังเลยนะครับบางคนถึงขนาดบอกว่านี่คือหนึ่งในน้ำหอมที่ดีที่สุดในชีวิตเขาบางคนก็บอกว่าใช้มา สามสี่ ขวดแล้วนะครับขวดใหญ่ๆราคาแบบหลากหลายหมื่นเลยคือไม่กลับไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลยบางคนก็บอกว่านี่คือน้ำหอมที่แบบคนใช้เยอะที่สุดอันดับต้นๆเลยนะครับซึ่งผมก็โหได้ยินต่างๆนานาก็รู้สึกว่าเฮ้ยกิตติมศักดิ์มันเลื่องลือจังเลยแต่แน่นอนด้วยความที่เราดูคลิปอย่างเดียวอะเราก็ไม่รู้ว่ามันกลิ่นยังไงใช่ไหมครับผมก็อ่ะไหนๆมันจะดังสักขนาดนี้นะครับมีโอกาสได้ไปห้างเนี่ยไปพารากอนก็เดินไปขอลองฉีดเขาดูสักทีหนึ่งนะครับผมก็ลองฉีดดูแล้วก็ลองดมดูวินาทีแรกที่ผมดมเนี่ยผมต้องบอกว่าผมรู้สึกเหมือนแบบนั่งอยู่ในบาร์แบบบาร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรูๆกลิ่นอายดูคลาสสิก warm ๆเก่าๆแล้วก็มีคนแต่งตัวเนี้ยบๆเป็นแบบ gentleman ใส่สูทเนี้ยบๆผูกไทใส่หมวกแล้วก็มันนั่งชงเครื่องดื่มให้แล้วก็มีบรรยากาศรอบๆคนแต่งตัวดีกันทุกคนบรรยากาศแบบดนตรีแจ๊สเบาๆ feel แบบนั้นมันลอยขึ้นมาเฉยเลยนะเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆฟังดูปั๊บเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าผมเวอร์นะคือแบบโอ้โหฉีดทีเดียวไปคิดอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่มีความหวานอะแล้วก็ดูแบบ gentleman ดูมีความอ่อนนุ่มไม่ได้แบบหวานจนรู้สึกว่าเลี่ยนเกินไปแล้วก็สุดท้ายอะตรงปลายๆอะปลายๆกลิ่นมันจะมีกลิ่นแบบไม่ไหม้กลิ่นไม้ไม้กลิ่นเหมือนยางไม้เข้ามาแจมๆด้วยอ่ะเป็นเหมือนกลิ่นลูกอมหวานๆที่สุดท้ายปลายมันจะขมนิดๆแล้วก็มีความไหม้มีความไม้นิดๆอ่ะประมาณนั้นนะซึ่งอันเนี้ยคือคำอธิบายที่ผมพยายามจะเรียบเรียงมาอย่างดีแล้วนะครับว่ามันกลิ่นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเอาให้แบบอธิบายโดยสั้นที่สุดนะครับโดยภาพรวมให้มันกระชับที่สุดมันเป็นกลิ่นสไตล์หวานของผู้ชายประมาณนั้นละกันนะครับคือไม่ได้ไปทาง fresh แบบสดชื่นเหมือนกับกลิ่นที่แบบไปทาง Sport เป็นแนว summer เป็นแนวที่มันมีความเย็นอะไรแบบนั้นอ่ะคือมันจะไม่โทนเย็นอ่ะมันจะโทนอุ่นๆหวานๆแล้วก็มีไม่ไหม้ของไม้ติดมานิดนึงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบโหชอบมากเลยอ่ะคือผมไม่เคยชอบกลิ่นแบบนี้มาก่อนเลยนะคือก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีกลิ่นแบบนี้ด้วยแหละก็เลยไม่เคยชอบนะครับแต่ว่าพอได้มาดมครั้งแรกปั๊บนะมันแบบ มันจบเลยนะครับผมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ผมแบบอยากฉีดที่สุดอันนึงเท่าที่ผมซื้อมาแล้วอะคือปกติเวลาผมฉีดน้ำหอมอะผมจะไม่ค่อยแบบอยากดมมันเท่าไหร่อะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมอะไรเยอะนะครับแล้วก็เวลาฉีดผมจะแบบเกรงใจคนรอบข้างมากๆว่าแบบเฮ้ยไม่อยากให้ตัวเรามีกลิ่นแปลกๆหรือว่ากลิ่นที่แบบมันเป็นหอมแบบแจมๆขึ้นมาไม่อยากให้แบบกลิ่นไปรบกวนคนอื่นเลยอะแต่ว่าขวดเนี้ยมันเป็นขวดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากให้คนรอบข้างได้กลิ่นอันเนี้ยจากตัวผมอะนะครับคือมันเปลี่ยนความคิดผมไปได้มากๆเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่ผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงชอบอันนี้ได้มากขนาดนี้นะซึ่งจริงๆอ่ะตอนที่จะซื้อขวดนี้นะผมก็ไปลองอีกตัวหนึ่งก็คือ Creed Aventus นะครับทั้ง Silver Mountain ทั้งตัว Absolute นะครับก็มีหลายตัวที่ทางเซลล์เนี่ยเอามาให้ลองซึ่งจริงๆผมก็ชอบอันนั้นมากอยู่แล้วนะทีแรกกะว่าจะไปจบที่ Creed Aventus ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพอมาดมตัวนี้ปั๊บเนี่ยโอ้โหมันผมทิ้งทาง Creed ไปเลยนะครับมาทางนี้แบบชัดเจนมากๆอ่ะรู้สึกว่านี่คือกลิ่นที่ใช่แล้วก็ชอบมากๆอันนึงเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ฉีดไปทีนึงนะครับรู้สึกแบบโหฟินมากกลิ่นตอนเนี้ยมันหวานหวานขึ้นมานะครับเหมือนเป็นลูกอมหวานหวานผู้ดีผู้ดีแล้วก็จบด้วยกลิ่นไม้ไม้กลิ่นแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้เฟอร์นิเจอร์หนังที่มันมีความขมปลายนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับคือดูแบบผู้ดีมากๆไม่รู้จะอธิบายยังไงละนะครับผมน่าจะพูดได้ประมาณเท่านี้นะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนี่แหละว่านี่คือการซื้อน้ำหอมแบรนด์ niche ครั้งแรกของผมเลยนะซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจน่าค้นหาอีกมากๆเลยแล้วก็ใครที่เคยดูรีวิวของอันเนี้ยและแบบยังไม่เคยดมตัวจริงอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆไปดมมากๆนะครับอันนี้ผมเป็นหนึ่งในคนที่โดนพี่ๆในช่องน้ำหอมทั้งหลายป้ายยามาอีกทีหนึ่งนะก็เลยเอามาเล่าความรู้สึกให้ฟังกันว่าเฮ้ยมันดีจริงเพื่อนๆมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันดีเว่อร์ๆเลยอ่ะจนรู้สึกว่าเดี๋ยวยังไงขวดหน้าเนี่ยต้องอัปเกรดเป็นไซส์ใหญ่ๆแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะคือตอนที่ผมไปลองน้ำหอมอันนี้มาครั้งแรกอ่ะตอนแรกอ่ะมันจะมีให้เลือกสองแบบนะครับก็คือเป็นอย่างนี้อันนี้เป็น Eau de Parfum นะครับก็คือ อี ดี พี แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น Extrait de Parfum เป็น อี ดี ที เหมือนกันแต่ว่าก็จะเข้มข้นขึ้นแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะคนละแบบกันไอตัวนั้นอ่ะจะขวดสีแดงแต่อันเนี้ยจะขวดใสๆแล้วก็ติ๊กเกอร์แดงแทน ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบทาง Extrait มากกว่านะครับเพราะว่ากลิ่นมันดูแบบมีความเข้มมากกว่าประมาณนึงแต่ว่าพอผมฉีดใส่กระดาษที่เขาให้ลองอ่ะนะครับแล้วก็เอากลับมาที่บ้านอ่ะทิ้งไว้หลายชั่วโมงเลยอ่ะเอากระดาษมาดมอ่ะกลับรู้สึกว่าเฮ้ยไปชอบ Eau de Parfum มากกว่านะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานแบบหวานกำลังดีอ่ะตัว Extrait มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากหวานมาแจมไปเยอะนิดนึงอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทิ้งความหวานไว้อย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยถูกชะตามากกว่าเยอะเลยทีแรกจะซื้อตัวนั้นละนะครับตัว Extrait ละแต่ว่าเอาไปเอามากลายเป็นมาใช้ตัวนี้แทนนะครับรู้สึกว่ามันหวานกลมกล่อมกว่าละมุนกว่าแล้วก็ระยะยาวอ่ะมันหวานต่อเนื่องแล้วก็ปล่อยความหวานมาได้เรื่อยๆมากกว่านะครับซึ่งไอ้เรื่องความทนทานเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ฉีดนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนฉีดปั๊บกลิ่นมันแรงมากนะครับมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันต้องชัดมากๆแน่เลยแต่สักพักหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบเบาลงอย่างน่าใจหายนะครับคือเบาลงมากๆแล้วก็ในใจจะคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันจางแบบนี้เราต้องย้ำหรือเปล่านะครับอีกประมาณสัก สองสาม ฉีดเพื่อให้มันมีกลิ่นแรงกว่านี้แต่ในความเป็นจริงอ่ะคือกลิ่นจริงๆมันยังอยู่นะแต่จมูกเรามันชินนะครับคือผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ไปอ่านกระทู้ในพันทิปอ่ะเขาบอกว่าจริงๆไอ้ตัวนี้กลิ่นมันแบบติดยาวมากจริงๆนะมันโหดมากเลยแต่ว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยสักพักนึงมันจะหายไปนะครับซึ่งเป็นกันทุกคนเพราะว่ามันชินกลิ่นไปแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นคนนอกที่เดินผ่านมาหรือว่ามาดมกลิ่นใกล้ๆเนี่ยเขาจะได้กลิ่นเนี่ยชัดมากนะครับดังนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่กลิ่นติดค่อนข้างจะยาวนานนะยาวนานระดับที่ว่าเราฉีดตอนเช้ากลับมาตอนเย็นน่ะแล้วดมเสื้อผ้าเราอะหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเคลียร์จมูกเรียบร้อยอะกลิ่นมันอยู่ในเสื้อผ้าเราได้แบบสบายๆเลยนะครับซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆอันนี้ผมลองมาละก็คือฉีดไปตอนเช้าแล้วทั้งวันเนี่ยเริ่มชินละไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นละแต่พออาบน้ำอาบท่าเสร็จปั๊บกลับมาเดินผ่านกองเสื้อผ้าที่เราทิ้งไว้ลงตะกร้ากลายเป็นว่าเฮ้ยเสื้อผ้าเราหอมจังเลยนะครับกองเสื้อผ้าที่แบบเป็นผ้าใช้แล้วอะแต่ว่ามันมีกลิ่นนึงเนี่ยลอยออกมาแล้วแบบโหมันฟินมันหอมมากนะครับเรียกว่าติดทนนานหายห่วงนะอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะอยู่ไม่นานนะอันนี้นานแน่นอนนะครับก็โดยสรุปเลยนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ผมน่าจะชอบที่สุดในรอบหลายๆปีหรือว่าเอาจริงๆตั้งแต่มีน้ำหอมมาเนี่ยตัวนี้ทำให้ผมตื่นเต้นที่สุดละแล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกทำให้ผมอยากจะฉีดน้ำหอมทุกวันเลยจากเดิมที่ไม่ได้อยากฉีดแล้วก็ชอบลืมบ่อยๆกลายเป็นว่าทุกวันนี้ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะออกไปไหนดีเพื่อที่ได้ฉีดน้ำหอมตัวนี้แล้วก็ออกจากบ้านอะไรประมาณนั้นเลยนะคือถือว่ากำลังคลั่งไคล้อันนี้มากๆนะครับยังไงใครที่ยังไม่เคยดมอยากให้แนะนำลองไปดมดูนะครับซึ่งสถานที่ลองเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นพวกห้างใหญ่นะครับเช่นพารากอนก็จะมีหรือว่าไอคอนสยามอย่างเงี้ยก็จะมีช็อปเขาอยู่อย่างขวดเนี่ยผมได้มาที่ไอคอนสยามนะครับเพราะว่าตอนแรกไปถามพารากอนพารากอนของหมดเลยนะครับก็ไปได้ที่ไอคอนแทนยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับไซส์นี้ หกพันแปดร้อย บาทนะก็ถือว่าราคาแรงเอาเรื่องนะไซส์แบบเล็กๆเลย สามสิบห้ามิลลิลิตร ถ้าเกิดไซส์ใหญ่กว่านี้ เจ็ดสิบ ก็ปาเป็นหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทอะไรแถวๆนี้นะครับยังไงก็ลองดูนะถ้าเกิดยังไม่ชัวร์ก็ลองไซส์เล็กๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็อัปเกรดทีหลังอะไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ